ออันนี้คุณไหมคุณไหมทำอะไรครับ
กำลังตำป่าค่ะ
ตำป่าแต่นี่มันอยู่ในเมืองนะ
ยกป่าค่ะ ยกป่ามาในเมือง
อ๋อยกป่ายกป่ามานี่เจ็ดแปดโมงอ่ะนี่ดูครับดูไปฮะ นี่ดู อันนี้เขาเรียกว่าไหมครกแตกป่ะครับผม
ครับครกระเบิดครับ
เอ่อเอ่อตลาดนัดนี้มีทุกวันไหนมั้งครับผม
วันพุธวันเดียวค่ะ
วันทุกวันเดียวเหรอ
พระรามสามซอยสามสิบสาม
พระรามสามซอยสามสิบสาม นี่จะพามาเที่ยววัดดอกไม้กันสักหน่อยนะวัดดอกไม้พระรามสามสามสิบสาม
มาดู ผลไม้เจ๊โบโบใหญ่เจ๊โบใหญ่
พระรามสามสามสิบสามนะมาดูกัน
ไปฮะ นี่เป็นตลาด เราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลย เป็นตลาดเก่าแก่เลยนะเป็นตลาดเก่าแก่ มีสองฝั่งนั้นอันนี้เราอยู่ที่วัด วัดดอกไม้นะวัดดอกไม้อันนี้ไอ้ผลไม้ไอ้ บะหมี่อันนี้ตู้บะหมี่ตู้บะหมี่แล้วก็ผลไม้สวัสดีครับพี่นาสวัสดีครับ
ไอ้ไหมลืมอะไรหมด
ลืมของก็ดิ อันนี้เป็ดเป็ดเป็ดที่อร่อยที่สุดในปัตตภีนะแล้วอันนี้ปลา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 เผาที่อร่อยที่สุดในปัตตภีเลยนะ ปลาเผาอร่อยที่สุด ปลาตะบะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ห่อหมกนี่อร่อยที่สุดในสามโลกดูฮะดูคนซื้อก็ได้ฮะ
หมูป้าอยู่ไหนลูก
อร่อยที่สุดในสามโลก
สั่งได้นะมีกระหล่ำ
จักรวาลไปเลยดีกว่า ก็จะมีใบยงใบยอนะมีกระหลงกระหล่ำ แล้วก็มีเนื้อปลาอันนี้ก็เขาตำอะไรอ่ะ ตำส้มตำเหรอโอ้ยใหม่ใหม่ครกแตกนี่มาใหม่ครกแตก เนี่ยบรรยากาศก็โดยประมาณนี้เป็นตลาดนัดวัดนะที่แรกของ กรุงเทพเลยนะ ที่อยู่ในวัดเป็นที่แรกของกรุงเทพนะที่อยู่ในวัดนี่ ปูปลาปูปลาร้าตำป่า อะไรอ่ะ
ไปซื้อไปซื้อข้าวให้หน่อยใต้ต้นโพน่ะ
ใต้ต้นโพเหรอ
ข้าว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสต็อปก็จะเป็นเอ่อ อะไรวะลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาระเบิด เศรษฐีเลือดทองนี่น้ำน้ำปั่นนะอันนี้ก็จะเป็นน้ำปั่นเดี๋ยวเราไปซื้อไปดูข้าวก่อนเขาบอกว่าอยู่ใต้ต้นโพ อยู่ใต้ต้นโพเหรอ บรรยากาศนะ บรรยากาศอันนี้ ตลาดเอ่อผลไม้ผลไม้ ดูหาข้าวก่อน
ตอนนี้แหละ เราอยากขายอะไรก็
ข้าว มีปลาทอดเจ็ดสิบแปดสิบ ปลาปลาเค็ม ปลาเค็ม ไปอ่ะ มีปลาคงปลาเค็มนะอันนี้ลูกชิ้นยาวนะลูกชิ้นยาว ชิ้นยาว ลุงไทยไก่โอ่ง อ๋อจะ อีกชั่วโมงหนึ่งไก่โอ่งอีกชั่วโมงหนึ่ง อีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็ข้าวหมกไก่ อยากขายอยู่แล้วบ้านนี้ปลานึ่งปลานึ่งนี่ปลานึ่งฮะ นี่ปลานึ่ง อันนี้ซื้ออะไรไปซื้อให้ลูกก่อน ชามนี่ก็จะเป็นตลาดนัด เอ่อ ทางไอที่แรกของกรุงเทพนะ ที่วัดดอกไม้เป็นที่แรกของกรุงเทพเอ่ออันนี้คุณไหมคุณไหมทำอะไรครับ
กำลังตำป่าค่ะ
ตำป่าแต่นี่มันอยู่ในเมืองนะ
ยกป่าค่ะยกป่ามาในเมือง
อ๋อยกป่ายกป่ามานี่อันนี้อันนี้ใส่อะไรไปบ้างฮะ หืม ตำป่าโคกเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิมันสวยงามบ้านเช่าหรือเปล่า ฮะแล้วคุณปุ้ยทำอะไรฮะวันวันเล่นในโทรศัพท์เหรอฮะ วันฮะทำอะไรฮะ ดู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 หน้าดูหน้าหน้าสวยเปล่าวะอืมหน้าสวยไว้วันนี้อันนี้อะไรฮะ
โอ้วันนั้นมาสภาพ
<laughs> นี่ดูดูดูครับบรรยากาศ
สภาพมาตลาดตั้งแต่เจ็ดแปดโมง
เจ็ดแปดโมงอ่ะนี่ดูครับดูไปฮะ นี่ดู อันนี้เขาเรียกว่าไหมครกแตกป่ะครับผม
ครับครกระเบิดครับ
เอ่อเอ่อตลาดนัดนี้มีทุกวันไหนมั้งครับผม
วันพุธวันเดียวค่ะ
วันทุกวันเดียวเหรอ
พระรามสามซอยสามสิบสาม
พระรามสามซอยสามสิบสาม อันนี้เขาบอกเขาบอกว่าจัดจ้านนะ
ในย่านนี้
ในย่านนี้เหรอดูดูนะดูบรรยากาศอันอันอันนี้เป็นตำป่าเหรอ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ฮะครกเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ
ครกละห้าสิบบาทนะเนี่ยโอ้โห ไม่เบาไม่เบานะเนี่ยเรา เดี๋ยวดูการจัดจัดร้านนะดูการจัดร้าน นี่ครับ การจัดร้านไปนะ ปั๊บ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  อากาศก็ ดูดีดูดีบ้านเช่า ตอนนี้กว่า
ถ่ายร้านแมลงด้วยนะ
ฮะแมลงเหรอแมลงอยู่ไหนอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นลูก พ่อค้าแม่ค้าคนไทยทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีต่างชาติที่จะเข้ามานะครับผม มีแต่พ่อค้าแม่ค้าคนไทยที่ที่ขายของกันนะก็เพราะว่าตลาดเนี้ยตลาดนั้นนี้ขายดีมากขายดีมาก ขาย อยู่ในวัดนะ เอาอะไรให้ลูกกินวะ ปลาอันนี้อันนี้ตำอะไรอีกฮะ
ปูปลาร้าให้คุณปุ้ยครับ
อ๋อปูปลาร้าเหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเออพี่พี่ เอฟ ซี ก็ดูดูไปก่อนนะดูส้มตำไปก่อนเผื่อเผื่ออยากจะกินนะนี่
อืม
อยากจะกินไปอืม
ปุ้ยไม่ชอบเปรี้ยว
โอ้ชอบเปรี้ยวใช่ไหม
ไม่ชอบ
น้ำลายสอกันไหมล่ะน้ำลายสอกันไหมล่ะดูฮะ ครับอันนี้ใส่เม็ดกระถินด้วยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวดูการจัดจานนะดูการจัดจานนะ อ๋อใส่ใส่ถ้วยโฟมนิดหน่อย
ที่นี่ครับ
อ๋อกินทานที่นี่กินที่นี่ ปั๊บอืมดูฮะ ขอใส่กันมาใกล้ๆหน่อยฮะ
เผ็ดคุณปุ้ยเขากินเผ็ด
อ๋อเหรอกินเผ็ดเหรอ โอ้ยนี่นี่มันเป็นพริกพริกตำนี่ใช่ป่ะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรสชาติรสชาติเป็นไง อร่อยแซ่บนัวเปล่า
อร่อยมาก
อืม เดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์แล้วล่ะเราก็จะกลับบ้านแล้วมาสำรวจตลาดว่าตลาดเนี้ย ตลาดนี้ส่วนมากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนไทยทั้งหมดเลยนะนี่มาอุดหนุนได้มีเฉพาะวัน พุธเท่านั้นมีเฉพาะวันพุธอยู่ที่ตลาดวัดดอกไม้นะอยู่พระรามสามสามสิบสามนะครับผมพระรามสามสามสิบสาม
เผ็ดว่ะปุ้ยเอ้ย
อันนี้ของพี่ลนนะอันนี้ของพี่ลนปลาสบะ เนี่ยหรือปลาสบะปลาปลาดุกนะปลาดุก นี่ฮะปลาทุงปลาทู ป่งเป็ดก็มีนะฮะ ปลา อืม บรรยากาศอ่ะ ลูกชุงลูกชิ้นนะเราโครงผักนี่ แล้วก็ขับลงไป ตำป่าโคกเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเหรอคะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิมันสวยงามบ้านเช่าหรือเปล่า อันนี้เขาบอกเขาบอกว่าจัดจ้านนะ
ในย่านนี้
ในย่านนี้เหรอเดี๋ยว